ตัวนี้นะครับกดเอ่อ center pivot ก่อนนะครับ แล้วก็เอาไป snap ไว้ที่จอยข้อมือนะ อันนี้จะเป็น controller ที่ข้อมือเรานะครับ
อืม ฮะ กด snap เหรอ snap
อ่ะทีนี้สเกลให้มันขนาด
snap
ขนาดใหญ่กว่าใหญ่กว่าข้อมือให้มันดูคลิกโดนง่ายๆอ่ะ
snap ข้อมือ
แต่ไม่ต้องใหญ่มากนะเอาพอประมาณ แล้วก็ controller ทุกชิ้นต้องทำอะไรก่อน
ปิดไว้จ้ะ
Freeze Transform ครับ
อาจารย์ครับอาจารย์
อะไรนะ
ไอ้ snap ยังไงครับ
กด V ไง
มา
กด V เวลาเลื่อนอ่ะ ให้มันไป snap กับตัวจุดอ่ะ
ไอ้ลบ
ถ้าเปิดเส้นโมเดลมันเกะกะก็ปิดโมเดลไปก่อน
ต่อข้อมือ
อืม
ทำ
เฮ้ยไอแอมเป็นอะไร
ขยายยังไง
อ่ะ ตัวนี้ให้ตั้งชื่อว่า arm controller นะครับ เอ่อ L ใหญ่นะ แล้วก็ underscore arm นะครับ แล้วก็ ซี ที อาร์ แอล นะครับ อย่าลืม freeze transform นะ
นี่เราฟ้องเลย
ตั้งชื่อว่า L arm control นะครับ
นี่ขยาย
ก็ถ้าไม่อยากสร้างใหม่ก็ก๊อปไปไว้อีกข้างหนึ่งด้วย
โอเค มันยังไม่ได้เลย
แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็น R arm control นะครับ
นี่เป็น
ไม่มัน
arm control
อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวเราไปชิวๆได้เพราะว่าครั้งที่แล้วเราสร้างจอยไว้แล้ว
ต้องว่าอะไรนะ L R
arm
อาจารย์ตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ
control
อะไรนะ
ตั้งชื่อว่าอะไรนะอาจารย์
L underscore arm underscore control
สองข้างเลยเหรอ
อะไร
แล้วก็
ใช่เขาไม่ถูก
B ใช่ไหม
กูก็ไม่ตรงเหมือนกัน
อ่า
เออห้องหนึ่งมีคนจดเลคเชอร์คนหนึ่งเขียนดีมากเลย
underscore R ไอ้ยังไงเราเข้าไป
ถ้าใครสนใจเลคเชอร์เขาก็
ก็เดี๋ยวต้องไปวางอ่ะ
อะ
อาจารย์บอกเขาแล้วว่าให้เปิด
ก็เดี๋ยวต้องไปวาง
donate
วางไหน
ไป donate lecture ได้
กะระยะเอา
เข้าไม่ได้
ก็กูเข้าได้กูก็ไม่รู้
อาจารย์อาจารย์ครับตัวตัว
อืม
จะถาม
ลูกศรผมมันไม่ได้อยู่ในสี่เหลี่ยมครับอาจารย์
ก็ center pivot ไง
อ๋อ
มา
โอเคครับ thank you ครับ
ที่ไหน
เฮ้ย
ที่จริง เมษา
อันนี้อันนี้น่าจะชี้แล้ว
เมษามาจาก
น่าชี้แล้ว
พวกคำสั่งพื้นฐานพวกนี้พยายามจำหน่อยนะ มันทำให้งานเร็วขึ้นนะครับ เวลาเราทำงาน
สามเลยเปิดนี่นั่งดูแต่
กูเสร็จก่อนมึง
นี่
ต่อต่อได้ยัง
ได้ครับได้ได้
เอาเอาเลย
อ่ะ ทีนี้ มันจะมีไอตัวเนี้ย มันจะควบคุม ไอ เค ด้วยนะครับ แล้วก็ควบคุม การหมุนของ จอยข้อมือด้วยนะ ก็เริ่มต้นเรื่องของการ translate ทั้งหมดจะอยู่ที่ ไอ เค นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเลือก controller แล้วก็เลือก shift เลือก ไอ เค เสร็จแล้วให้ไป
คอนโทรลเลอร์
ให้ไป constraint นะครับ แบบ point นะ
คอนเทนต์พอย
Constraint
อ่ะ constraint แบบ point นะครับ อีกครั้งนะ ให้เราเลือกที่ controller ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกที่ ไอ เค แล้วก็เลือก constraint แบบ point ถ้าแขนใครเด้งบอกนะ ถ้าไม่เด้งก็ ก็ลองลองขยับกล่องดูว่าแขนมันงอตามไหม ถ้าขยับกล่องแล้วแขนงอตามก็คือสำเร็จ
ตัวเหี้ยนะ ตัวอะไรนะ หมาอะไรเหี้ย
ไม่ไม่ขยับตามเลย ขยับตามกันไหม
Constraint อะไรนะครับ
Constraint แบบ
คอนคอนเทนต์พอยต์
point point
คอนเซอร์เบอยู่ไหนวะ
อันที่สอง
ครับ
ไหน
อ่ะ ใครไม่ได้ยกมือ
เออ
อันนี้เดี๋ยวกูไปแก้นะ
ทำไมอ่ะ
เออนั่นแหละพอยต์เออนั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยวกูกดถูกไหม
แขนขยับได้เปล่า
วางวางวางแล้วใช่ไหม
เออวางแล้วและแขนและแขนขยับได้เปล่า
อันไหน
เออ
Constraint แล้วก็ point
เป็นอะไรอ่ะ
เออ
เป็นเกาปะนี่
เส้นไหนเส้นไหนวะ เส้นไหนวะ
ต้องปรับเต้นเหรอ
ไม่ต้องปรับไม่มึงไม่ต้องกดตรงนั้นนะ
ต้องกดก่อนนะ
ไม่กดกดกลับไปหน้าหลัก
เออ แล้ว point เออ
ดี
point
กดกด
แล้วกูต้องคลิกอะไรก่อนกูต้องคลิกตัวนี้ก่อนไหม
เป็นหน้าหลักเลย กดกล่อง
กดกล่อง
เริ่มก่อน
กล่อง
คลิกชิ้นแล้วก็คลิกไปที่
กูกดที่นี่ก่อน แล้ว constraint point
เส้นอีกเส้นเส้น
แล้วก็ point
เส้นไหนอ่ะคลิกไม่โดน
เส้นนี้มันไม่โดน
ที่กูงง
ก็ดึงไปแขนต้องขยับแขนตอนนี้แขนไม่มีขยับ
มันมีเส้น
ไม่เออมันมีเส้นอื่นเส้นได้ ปิดอีกทีนี้
โอ้ยโมเดลยัง
นี่มันลบๆไงวะ
ไม่เสร็จอีก อาทิตย์หน้าจะลิฟต์หน้าแล้วนะอาทิตย์หน้าต้องมีตา
เส้นเส้นมันก็ลบ
ถ้าเราเปลี่ยนชื่อเลยเนี่ย ไหนได้ยัง
คือแขนแขนต้องขยับตามอ่ะ
ใช่ตัวนี้